ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่พี่มหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง รัฐบาลไทยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 มาฝากค่ะ แนวทางตำไทยงวดนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ 25 26 29 56 59 เม็ดเดียว 02 3 ตัวหมุน 502 แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ